เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งนาฬิกา PCX 2020 อันดับแรกก็ เปิดกุญแจขึ้นมา เนื่องจากมันจะเดินเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ พอเปิดขึ้นมาแล้วก็ กดตุ่ม ซ้ายขวาพร้อมๆกัน นาฬิกากระพริบแล้วก็ กด ตุ่ม ขวาหนึ่งที ก็จะเป็น ชั่วโมง กดอีกหนึ่งทีก็เป็นนาทีนี่เราก็ตั้งตามที่เราต้องการเลย ตอนนี้ ประมาณ8 โมง 8 โมง 3 นาที แล้วกด ตุ่ม ขวาวนไปเรื่อยๆจนถึง ลิตร ต่อ1 ลิตร ก็ได้กี่กิโล เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดกุญแจ แล้วก็ เปิดกุญแจเป็นอันเสร็จสิ้น